お前ら下がってていいぞ。
いや、二人とも手出すな。邪魔になるだけだ。
俺に命令するな、ユースタスヤ。
撃て！リペル！くらいやら！
ゴムゴムの
シャンブルズ。
気をつけろ。こいつらに大砲は効かねえ。3人とも能力者だ。
A B C D The single
อ่ะโอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ผมโยชิครับช่องโยชิช่องของผู้ชายที่มีเจอกันคุยครับแย่นะวันนี้ผมเกม One Piece Warrior 4 นะโอเคใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกด Subscribe ด้วยนะโอเคงั้นก็มารับชมกันเลยครับแย่วันนี้อยู่ผมฮะภาคสงครามมารีฟอร์ดนะตอนแรกการรวมตัวของ rookie เหล่าโจรสลัดซุปเปอร์โนวาเนี่ยก็จะมีรอเบรกคิดนะ แล้วก็มีเบสนะ โอเค เราก็มาเริ่ม part นี้กันเลยมา นี่หลังจาก part ที่แล้วนะ
ウォーターセブンを出港後、不気味な海域フロリアントライアングルに迷い込む一味。
ได้เรือซันนี่มาฮะแล้วก็มาเจอกับเรือของบรูคนะ
そこでヨミヨミの実を食べた
ผู้กินผลของโยมาโร่ไปเอง
骸骨のブルックと出会う。
死んで骨だけブルックです。
บรูคนี่แม่งเป็นกึ่งอมตะนะฮะ
どうぞよろしく。
ฆ่าไม่ตาย
王下七武海月光モリアに奪われた影を取り返したいブルックと共に、
นี่ภาคเก็กโคโมเรียนะเหมือนเขาจะตัดภาคเก็กโคโมเรียไป
一味は
แต่ภาคเก็กโค
モリアが支配する島
ก็ถือว่ามันนะลูฟี่ได้กินเงาไป 100 เงานะแล้วกลายเป็น
スリラーパークに乗り込む。激闘の末モリアを倒すことに成功した一味だが、
ไนท์แมร์ลูฟี่เป็นอะไรที่เทพมากนะ
そこにもう一人の七武海バーソロミュー・クマが現れた。
นี่จอมป่าเถื่อน บาโคโลมิวคุมะ
政府の命令でルフィを狙うクマの攻撃で
นี่แล้วก็เจอคุมะดึงความเจ็บปวดออกมา
全滅寸前まで追い込まれた一味だが、唯一意識を保っていた
ดึงความเจ็บปวดลูฟี่ออกมานะแล้วก็เอามาใส่โซโล
ゾロの命がけの交渉により窮地を逃れる。
おい、おめえ生きてんのか。
เฮ้ย นายยังไม่ตายใช่ไหมเจ้าหมอนั่นไปไหนแล้วเกิดอะไรขึ้น
あいつはどこだ。ここで何があった。何も
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
なかった。
<laughs> เฮ้ยฉากนี้โซโลแม่งโคตรเท่
ブルックを仲間に迎え入れた一味は
แล้วลูฟี่ก็ทับทามนะ
グランドラインを半周した地点
<laughs> ไอ้บุ๊กเข้าพวก
レッドラインに到達する。
新世界に入る下準備のため
นี่แล้วมุ่งหน้าไปเกาะเนี่ยครับ
シャボンディ諸島へ向かう途中、
ชาบอนดี้นะ แหล่งรวม
一味はかつてイーストブルーで戦った魚人ハッちゃんと再会。
ซุปเปอร์โนวา นี่ฮัตจังก็มาช่วยเงือกนะ
ハッちゃんと和解した一味は
ที่ถูกจับไปเผ่ามังกรฟ้าจับไปแล้วก็ลูฟี่ก็เปิดสงครามนะ
彼の案内でシャボンディ諸島に上陸。
<laughs> แล้วแม่งก็ไปต่อยศึกต่อยเผ่ามังกรฟ้านะพอต่อยเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ย
しかしそこでは天竜人と呼ばれる者たちが横暴な行為を繰り返している。
แม่งเรียกมา รัฐบาลโลกมาหมดเลย
天竜人とは世界政府を作った王たちの末裔であり、
<laughs> ลูฟี่แม่งตัวเปิดจริงๆอะ
もし逆らえば
พาคนอื่นเขาซวยหมดเลย
たちまち海軍大将が派遣されるという。そんな彼らとの間にいさかいを起こし、
โอเค ฮัตจังฮะ
ハッちゃんが撃たれる。それを目の当たりにしたルフィは激怒し、天竜人の一人を殴り飛ばしてしまう。
แล้วต่อยเผ่ามังกรฟ้าไป <laughs> โดนยิง
この一大事件は
แล้วมันก็เปิดสงครามเนี่ยลูฟี่
瞬く間に海軍に伝わり、一味は完全に包囲される。
ตัวเปิดหมายเลขหนึ่งจริงๆ
絶体絶命の状況で一人の男が姿を現した。
その麦わら帽子は
โถมฟาง
精悍な男によく似合う。
นี่ เลลี่นะ
会いたかったぞ、モンキー・ディ・ルフィ。
นี่เดี๋ยวก็จะมีให้เราเลือกเล่น2ตัวนะ ก็จะมีรอแล้วก็คิดเดี๋ยวผมเล่นรอดีกว่า รอก็จะมี2ชุดนะชุดของภาควาโนะเนี่ยเป็นชุดซามูไรเท่มากเดี๋ยวผมจะเล่นชุดปกติแล้วกันตามเนื้อเรื่องไป โอเค นี่ ชุดซามูไรก็เท่นะ แต่นี่แหละชุดปกติแหละ
俺に命令するな。
大変なことになった。
หัวหน้าโจรสลัดนี่ก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มอื่นนะทั่วไปกีกี้โจรสลัดกีกี้นี่เบรด
船の出港準備は
昨日すでに。
นี่
今。
มีความสามารถคือกินผลป้อมปราการนะตัวเองก็คือเป็นป้อมปราการเด็กก็
出港準備だけして。
直ちに。
กินผล นี่นะ
さて。
โลกินะสายดึกดำบรรพ์นะ ไดโนเสาร์
ホーキンス船長。
นี่ฮอกิน
落ち着け。
ผมก็ชอบนะ
今日俺の目。
แม่งก็จะแบบเป็นสไตล์เถื่อนๆดี
天竜人大将という。
นี่เดทไอ้ด้วนนะคิด <laughs> นี่รอ
麦わら。
ผมชอบสุดแล้วพี่เสือโทนี่ วันนี้เราจะไม่รอกัน นี่ cutscene
予想より海軍の動きが早いな。
รอก็อยู่กับเด็กนะ
おい、ドレークや。
นี่เด็กให้ช่วยไหม
手伝ってやろう。
<laughs>
死の外科医
หมอศัลยกรรมแห่งความตายทาก้ารอไม่จำเป็นต้องมาห่วงฉันหรอก
トラファルガーロー。俺に構う必要はない。
<laughs> เปิดตัวมาโคตรเท่อะภาคซุปเปอร์โนวาเนี่ย นี่ทีเร็กอะ <laughs> อย่างเท่
突破するまで。
นี่กลายเป็นไดโนเสาร์ รอก็มั่ง
やれやれ、つれねえな。
นี่หายตัวเลย ชัมเบิล <laughs> ท่าประจำตัวนะ นี่ฮอกิน
戦闘死亡率
การต่อสู้เปอร์เซ็นต์การตายสูง
0%。
0
迷惑な連中だ。
มันพวกมีปัญหาจริงๆนะ
おかげでこっちもただじゃ済まねえ。
ทางนี้ก็พลอยมีปัญหาไปด้วย
カポネ・ギャング・ベッチか。
นี่เบสเหรอ ทำนายให้ด้วยนะ
今俺たちの思想は見えん。
ตอนนี้ฉัน ว่าชะตาของพวกเรายังไม่ถึงคาดนะ แปลงร่างแล้ว
ゴーマの祖。
ร่างสถิตปีศาจ
気味の悪い能力だな。
เป็นบัลลังก์ที่น่าขนลุกจริงๆพ่อมด
魔術師バジル・ホーキンス。
ฮอว์กิน นี่ก็มั่งไงพวกเราเตรียมพร้อมที่สู้แล้วหรือยัง
野郎ども、やり合う準備はいいか。
นี่ผลป้อมปราการ <laughs> ลูกน้องแม่งอยู่ในตัว
奴らの負けだ。兵力差でな。
เป็นผลแบบที่เหมือนไม่เก่งนะเว้ยแต่แม่งเก่งที่หมายเลยอะ โอเคมาสู้กันครับเบอร์นี้กลางรูมมาเลย
麦わらのルフィ。
ตีไปนี่
天竜人を殴るとは正気じゃねえな。
การต่อสู้ของรอเนี่ยก็จะเป็นสไตล์กลางรูมนะ
完全に包囲される前に
แล้วก็คุมทุกอย่างที่อยู่ในรูมได้
ここを動かなければ。
ดูฟันนี่ รูมรูม <laughs> กลางรูม แล้วก็ฟัน
麦わらの面拝みに行きてえが海軍だらけだ。
เฮือเฮือ Injector เนี่ยไป
勝負はここからだろうが。
มา มันเลยฮะ นี่ฟันฟัน combo อัลบั้ม กลางรูมกลางรูมดูดมาฟันฟันนี่ โอ้โหท่าอลังการมากรอ แต่รอเนี่ยท่าโจมตีกว้างมากนะ
楽にしてやる。
มาดูท่านี่เกตกันดีกว่า เรากดเกตรอแล้ว ก็จะฟันเร็วมาก มา เดี๋ยวเราลองท่าไม่ตายกันดีกว่า นี่ฉันได้หัวใจแกมาแล้ว แล้วก็บีบนะ โอ้โหท่านี้ อย่างโหด
ルーキーたちに気をつけろ。こいつは元少将
ฟันนะ
ドレイクだ。
เคลียร์ลูกน้องไปก่อน
大将が来る前に突破しなければ。
เอื้อ ตุ้ม รุม
うちにいるのは間違いねえ。
อยู่ไหนต่อเนี่ย ไปทางไหนวะ บนนี้เหรอ ไม่ใช่ อ๋อ มาแล้วนี่แหละ มาถูกทางแล้ว ลูม นี่เรียกระเบิดมา
敵が多そう。
กระสุนปืนใหญ่จากไหนไม่รู้เนี่ยดึงมาเฉยเลย
これ以上進めねえな、ここから。
ฟัน นี่ฉันได้ใจแกมาแล้ว มา
気を楽にし
ถ้ารอก็
すぐに終わる。
ถือว่า ก็มันเหมือนกันนะ จะเป็นสไตล์การต่อสู้แบบ skill AOE มากกว่าคือ skill หมู่นะเห็นนะ นี่ อย่างเท่แต่ดาบรอนี่ยาวมากฮะ <laughs> ยาวกว่าตัวอีก <laughs> สแกน รูมนี่ อย่างเท่
どれだけ海兵が嫌がる。
เป็นท่าหมู่แบบ
近い。
ที่เคลียร์ไวมากนะดูดิ
これ以上は進めねえか。
แม่งตีแป๊บเดียวเยอะฆ่าอย่างไวอะดาแถม damage แรงนะรอ ถือว่าเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งเลยอะ
ユースタスを刻んでやる。お前も麦わら屋を見に来たか。
ดูดมาปั่นนะอย่างเครื่องซักผ้า นี่เจอระเบิดหน่อย
どんなにイカれた野郎か、
รูม
この目で確かめてやる。
เจอรูมอย่างเดียวนี่มาแล้วคูมะ
楽にしてやる。
อันนี้น่าจะคูมะตัวจริงนะตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือเป็นเบซิสต้าก็ไม่รู้นะ แต่ยังไงก็ได้หัวใจนายมาแล้วคูมะ มา ตอนนี้เราต้องช่วยลูฟี่นะ
俺の名を知ってんのか。
ฟัน ลูม
この島は七部会が。
แชมเบอร์ นี่นะเจอระเบิดไป <laughs> น็อกเลยคูมะเจอแชมเบอร์เรียกระเบิด จบแล้วเหรอ
どうにか撃退できたが、
โอ้ได้เล่นรอแป๊บเดียวเองเนี่ยจบแล้วไวมาก
七部会とやり合う羽目になるとはな。
ยังไม่หายสนุกเลย
本当にクマ本人だったのか。まあいい。今は麦わら屋だ。
จบเร็วไปแท้ จบจริงเนี่ยโอ้โห อย่างไวนะเปิดตัวซุปเปอร์โนวา โอเคอันนี้เล่นใครดีวะมีให้ลูฟี่ ภาคนี้ก็มีลูฟี่ ซันจิอุซอฟเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันนะลูฟี่เราไม่เล่นหลาย part เล่นลูฟี่ดีกว่า นี่โซโลก็น่าเล่นนะ เอาใครดีวะ โซโลลูฟี่ลูฟี่แล้วกัน
よし、やるか。
มา
ええ、
นี
海賊王の船に。
่ เลรี่ฮะราชานรกเลรี่
ああ。しかしよ。捕まそしてまず
มาเจอเลรี่มาช่วยนะ
そ
ウソップ、宝がどこに。ここでおっさんに何か教えてもらうんなら俺は海賊やめる。
อุซอปก็ถามเลลี่นะ
やれるか君に。
支配なんかしねえよ。
อยู่ไหนนะ อะไรนะ
そう。
วันพีซอยู่ไหน ลูฟี่บอกไม่เอาเดี๋ยวก็หมดสนุกกันพอดี
どうにか包囲は
นี่เบส เด็ก
まずいな。
ได้เวลาหนีแล้ว
脱出には。
นี่คิดมาดูไอตัวเปิดนะตัวเปิดหมายเลข1กับหมายเลข2หมายเลข3
噂のイカれ野郎を一目見に来て。
เอ๊
お前が麦わら屋か。
มันดูหน้าตัวเปิดนายเซนหมวกฟาง
そこら中の海軍が。
誰だお前ら。
ฮะ พวกนายเป็นใคร
ユースタス・キッドね。
海軍の方へ。
นี่ ผมข้ามไปเลยนะ
まさか。
名誉シルバーズ・レイリ
นี่ ซิลเวอร์เลลี่เหรอ
ー。
この島じゃただの霊さんでと、
เหล็กเคคุณเลลี่ก็พอแล้วเข้าใจนะพวกนาย
それと
นี่ได้เวลาไฟแต่ผมไม่อยากลองเล่นเลลี่นะ
犯人は
น่าจะให้เล่นนะ นี่
お前ら下がってていい。
ตัวเปิด
いや、
ซุปเปอร์โนวา
二人とも手出すな。邪魔になるだけだ。
俺に命令するな、
อย่ามาสั่งฉัน
ユースタスや。
เจ้ายูซัต ยิงได้ นี่พลังคิดก็เท่นะ เป็นพลังควบคุม เป็นพลังเหมือนแมกนีโตนะ ควบคุมแม่เหล็ก <laughs> ควบคุมแม่เหล็กได้นะ แรงดึงดูด อะไรที่เป็นเหล็กก็สามารถควบคุมได้หมดเลย นี่ ถามว่าเท่ไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคิดอะ เป็นพลังปีศาจที่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ถามว่าใช้งานได้ก็ใช้งานได้แหละ
うん。
<laughs> นี่อันนี้เท่กว่ารูม
シャンブル。
แชมเบอร์ สลับหัวกับระเบิด <laughs> ที่ยังโหด
気をつけろ。
ระวังพวกเจ้านี้
こいつらに大砲は効かねえ。
ปืนใหญ่ใช้ไม่ได้ผลมันเป็นผู้มีพลังพิเศษ
3 人とも能力者だ。
มา
お前ら変な能力持ってんな。
เล่นแล้ว คอมโบอัลบั้มลูฟี่ นี่อย่างแรง นี่แหละลูฟี่เราเนี่ยโหดสุดละ
お前らは
นี่นะ
バラバラに分かれて逃げてくれ。後でサニー号に集合しよ
ต่อยไป คอมโบอัลบั้ม กากาศ
う。わかった。
นี่นะ
おめえも気をつけろよ、ルフィ。
โอ้โหมาอย่างกันอย่างเยอะ คนหรือหนอนเนี่ย เดี๋ยวเราเล่นผู้นำมันก่อนนะ จะได้เคลียร์ quest
私も行くとするか。
เดี๋ยวเปิด gauge ก่อนเลยล่าง gauge นี่นะ ลูม ให้นะ ต่อยแรงด้วยนะลูฟี่ ตัว damage อยู่แล้วถ้าไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ฮะแต่ damage แรง damage แรง เดี๋ยวเจอหน่อยหัวหน้าทหารเรือ ไม่นะ คอมโบอัลบั้มปุ๊บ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 
やれやれ。
นี่ใช่คูมะตัวจริงหรือเปล่า ไม่น่าใช่ตัวจริงนะ
なんだ、大将の他にも強そうなのが来てるな。
เราโจมตีนี่ ต่อยไป ใช้เกียร์3แล้ว
七部会
แรงหมด
強えと分かってんだから
ข้อเสียตอนนี้ลูฟี่ถ้าลูฟี่ใช้เกียร์3 จะตัวเล็กฮะ
初めから全開だ。
เป็นแบบข้อเสียมากเกียร์3ต่อยไปต่อยไป
くそ、硬えし何も喋んねえし、本当に人間かこいつ。
ฮึบ หนีไปไหนเนี่ย โอเค มาแล้วเกียร์3กีกันบาสุก้า ตายนะคูมะ อ้าวไม่ตายด้วยแค่ซุดไปนะ นี่คิซารุอย่างเท่สัตว์ขี่ปืนใหญ่มา <laughs> เย็ดเป็ด คิซารุ <laughs> อย่างเท่เปิดตัวอลังการมาก นี่ฉันคิซารุเอง <laughs> โอเค ต่อยไปฮะ อัลบั้มเลย เขาเป็นพลเรือเอกนะ มาดิครับพลเรือเอกพี่ก็ไม่สนนะต่อยหมดนะ <laughs> ต่อยหมดต่อยหมดพลเรือเอกอะพลเรือเอกอะพลเรือเอกอะเจอความเร็วหน่อยไหมความเร็วพี่ก็มี ความเร็วพี่ก็มีอะ นี่นะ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 นี่คอมโบอัลบั้ม นี่นะ ไม่ใช่ว่าพี่มีความเร็วตามแสงทันแน่นอน ตามแสงทันแน่นอนนะอันนี้ ตัดไป โอ้ยไม่ไกลไปนี่นะเข้าโหมด สายโลเกียนะ กลายเป็นแสงนะต่อยจะต่อยไม่ค่อยโดนนะต้องแบบพยายามเน้นแบบต่อยบ่อยๆโอเค หลบเหรอหลบเหรอ หลบเหรอมาดิ นี่นะ หนีไปไหนเกียร์3ตุ้มโดนใครวะเนี่ยเฮีย ใจเย็นพี่ใจเย็นไอ้ กลายเป็นเด็กอยู่พี่ผมแค่เด็กตัวน้อยๆผ่านทางมา หลบหลบ รอโตนะเออกูโตแล้วเอาใครก่อนเอานี่ก่อนแล้วกันนะเก็บเกต มา เกียร์2มา เจอเกียร์2หน่อยเกียร์2หน่อย ไม่เจ็ตเตอร์มิสไซ มา เกียร์2หน่อยเจอเกียร์2หน่อยตามทันไหมอุ้ยอุ้ยไม่ทันไม่ทัน โอ้ยใจเย็นพี่เอ้ย แม่งโหดเหลือเกิน เจอหน่อยฮะ โอ้ เจอผมหน่อยพี่ ไม่นะอุ้ย คิซารุอุ้ย เข้าไม่ถึงตัวเลยขอต่อยมั่งอ้าวหมดแล้วเกาะแตกไงจบ จบเกาะแตกจบฮะ ชนะครับ ไม่เท่าไหร่ด้วยคิซารุ โอเคอัดคิซารุเสร็จไปไหนต่ออะ อ๋อจากการคูมะนะ คูมะอยู่กับอูซอฟนะอูซอฟสู้คูมะอยู่ คิซารุมาเนี่ย โอ้ยตัดสะพานกูแน่เลย ถล่มอะ ต้มนี่ไงตัดสะพาน มาคูมะ คิซารุอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเล่นคูมะก่อน ช่วยอุซอฟก่อนโอเคเรียบร้อย
たね。
มา
大将。
อันนี้น่าจะคูมะตัวจริงนะ
野郎ども、
เพราะว่าตอนนี้คูมะมาก็จะมาส่งพวกลูฟี่ไปตามเกาะต่างๆนะ <laughs> โอเคเราต้องรีบเคลียร์ นี่ฮะ รีบผ่านด่าน
道が塞がれてんな。回り道
ปัดไป
しかねえか。
นี่คูมะเลือดเต็มอีกแล้วมาคูมะก๊อกสองอะคูมะก๊อกสองอะ นี่โหต่อยแทบไม่สะเทือน เกียร์สอง เกียร์สองแล้วเพิ่ม damage
上等だ。
ต่อยอะต่อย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  ต่อยต่อยต่อยเฮียเกาะอย่างเยอะคูมะเฮีย <laughs> ตายทีนั่นแหละ ผัดไป หมด โดดนะคูมะมาอีกหนึ่งตัว มาจากไหนเยอะๆเนี่ยคูมะ <laughs> คูมะเหรอไม่น่าใช่นะทรงนี้ น่าจะเป็นหุ่นยนต์มากกว่า
325の確認は俺に任せとけ。
ตายซะนี่นะ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะ เดี๋ยวเจอคูมะตัวจริงนะมันน่าส่งเราไป โกมาลูโกมาลู อัดไป นี่ยิงเลเซอร์ได้ด้วยคูมะ ผลปิกะปิกะปิกาจู ผลนะ <laughs> ผลของคิซารุนะ ผลปิกะปิกะปิกาจู อัดไป พวกนี้นะหัวยางยืด ต่อยต่อยต่อย นี่แหละ เกียร์สาม กีกันบาสุก้าฮะล่วงไป นัดเดียวจอดแล้วท่านี้แรงมากลูฟี่
よし、いけそうだな。
นี่เด็กสู้คูมะ เราช่วยเด็กก่อนนะ มีคิซารุด้วยนะสองตัวเลย คูมะเดี้ยงไปแล้วหนึ่งตัวนะต่อไปคิซารุ นี่มาแล้วเซนโทมารุเซนโทมารุนี่ก็อิงมาจากโมโมทาโร่นะ <laughs> อิงมาจากโมโมทาโร่นะ เซนโทมารุ โอเค มาแล้วคิซารุนี่นะนี่นะตามความเร็วฉันนายทันอยู่แล้ว นี่นะนี่นะนี่นะเกาะจะแตกแล้วนะ เกาะนายจะแตกแล้วนะ นี่นะตามความเร็วตามความเร็วทันอยู่แล้ว เกาะแตกนี้ก็จบนะ เตะเตะคอมโบอัลบั้มอย่าให้ได้ตั้งหลักนะ ไปอุ้ยเกาะแม่งมาอะไรเงี้ยต้องรีบอัดก่อนที่แม่งจะกลายเป็นแสง นี่นะนี่นะอุ้ยกลายเป็นแสงแล้ว มาดิมาดิไม่กลัวเกาะแตกซะนั่นละ แตกแล้วก็จบ ไม่นะ หมัดปืนนะ ยางยืดไป โอเคน็อกไปแล้วคิซารุ เกียร์3อัดไปที่ <laughs> ชวมชัว อ้าวน็อกไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไป ไหนต่อวะ จุดนัดพบ นี่เซนโทมารุอยู่นี่ เซนโทมารุโมโมทาโร่ เป็นทหารเรือที่แต่งตัวแปลกอยู่คนเดียวนะ เออ โอเค ต่อยไป ตึ้ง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  นี่ฮะนี่นะต่อยไปเซนโทมารุอ่ะเซนโทมารุเซนโทมารุ นี่นะ ตึ้ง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 ไป อัดเป็นอัลบั้มไม่ตาย <laughs> อย่างอึด โอเคน็อกไปเซนโทมารุ นี่เหลือครูไม้หนึ่งตัวนะ แต่ซิต้านะเล่นไป นัดเดียวจอนะ น็อกแล้ว อุ้ยใครเนี่ยคิซารุโอ้โหแม่งตามตื้อจริงๆคิซารุเนี่ย มาตามาคิซารุ ตายยากตายเย็นคอมโบอัลบั้มนี่นะ อย่างอึดอะคิซารุ <laughs> นี่นะนี่อัดไป เกียร์2
キザルは麦わらの一味の元へ向かったな。
ต่อยอะต่อย เอื้อ
今のうちに出航だ。
นี่นะกลายเป็นแสงแล้วเบื่อมากท่านี้ ไป เกาะแตกไป เกาะแตกก็จบนะคิซารุคิซารุเหรอคิซารุเหรอ นี่นะอุ้มบ้านระเบิด มาเดมาเด กลมมาลุกลมโดนใครไว้ในกู <laughs> yes skill แม่งใกล้เกินเอื้อ เอื้อ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน เจอหน่อย เจอหน่อยเจอเกตโมโหหน่อย โจมตีอัลบั้มอ้าวเกาะแตกเกาะแตกจบ จบนะฮะคิซารุ เจอหน่อยต่อยต่อย มาเดี๋ยวโอ้ย หนีไปไหนหนีไปไหน แสงแม่งก็เยอะเหลือเกินนะ นี่นะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะเดี้ยงแล้วคิสรุ สู้ยากนะตัวเนี้ย แฟตซิต้ามาอีกหนึ่งตัวละ ต่อยอะนี่นะนี่นะนี่นะอีกทีนึง โอเคจบ
おっとっと、
ทำได้ไม่เลว
なかなかやるね。
นี่แต่ยังออนฮัทอยู่
でも、甘いね。
เจอ V2 ไป แสบตา
やめろ。
นี่โซโลจะโดนกระทืบแล้ว
無駄だよ。今死ぬよ。
ตายอยู่ตรงนี้แหละ
ん？
นี่ราชานรกเลลี่มาช่วยก่อนนะ
あんたの出る幕かい、メオレイリー。
นี่
若い芽を摘むんじゃない。これから始まるのだよ、彼らの時代は。
นี่เลลี่มาช่วย
おっさん、ありがとう。
ขอบคุณมากลุง
うん？
แล้วเลลี่ก็ขวางคิสรุไว้
君は行かせん。
天の村雲。
ดาบมหาสวรรค์ไปแล้วนี่
うん、困ったね。軽い気持ちでこの島に来たのにね。
พลังคิสรุนี่แม่งใช้ได้หลายอย่างนะผมว่าแม่งเทพสุดแล้วคิสรุเนี่ยพลังนะ
戸惑いこそが人生だよ、キザル君。
เนี่ยเอามาทำเป็นดาบ Star Wars lightsaber ได้ด้วยอย่างโหด
全員逃げることだけ考えろ。今の俺たちじゃ
อย่างเท่
勝てねえ。
โอเค cutscene นะ
レイリーらの助力により
เดลี่ขวางทางไว้ฮะลูฟี่ก็หนี
無事に撤退できたかと思われたその時、一味の前に本物のバーソロミュー・クマが立ちふさがった。
นี่คูมะตัวจริงฮะก็ปรากฏตัวขึ้นมา
旅行するなら
ถ้าอยากไปเที่ยวจะไปไหนดีล่ะ
どこへ行きたい？
クマの
<laughs> คูมะถามด้วยอยากเที่ยวไหน
ニキニキの実の力により抵抗むなしくじりじりに飛ばされていく仲間たち。
คู มะสั่งให้ไปเที่ยวนะ
もうやめろお前。
นี่ไปเที่ยวกันทุกคนเลย
仲間たちが消され、ルフィの悲痛な叫びが虚しく響き渡る。
<laughs> แล้วลูฟี่ก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะ ไปอยากนายอยากไปเที่ยวไหน
なんだ俺は仲間一人も救えない。
もう二度と会うことはない。さらばだ。
โป๊ะ
絶望に打ちひしがれるルフィもまた、同じようにクマの手によっていずこかへと飛ばされる。グランドラインシャボンディ諸島12番グロー。この日、船長モンキー・ディ・ルフィ率いる海賊団
นี่ บินไปเลย แล้วลูฟี่ก็ไปอยู่เกาะเนี่ยเกาะอเมซอนลิลลี่นะ
麦わらの一味は完全崩壊を喫した。
เกาะที่มีแต่สาวๆนะเมียลูฟี่อยู่เนี่ยนะโอเคยังไงก็วันนี้คลิปนี้ก็ยาวแล้วไงก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ Bye see you next game ครับผม yeah.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の虜。